โอเค มาเริ่มกันเลย Brawler นะครับ เป็นตัวที่ โอ พี จัดๆเลยตอนนี้ ถือว่าเป็นตัวที่โหดที่สุดในเกมเลยก็ได้ พอเราเริ่มมา Brawler Level ศูนย์มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะ ผมขาว เดี๋ยว ผมขาว ใส่ เอ่อเสื้อกล้ามกางเกงสีฟ้า แล้วก็มีแบบ เออหมัดเหล็กนะท่านผู้ชมซึ่งเท่มาก Brawler Level ศูนย์วงหก cooldown หนึ่งจุดสอง damage สิบนะครับ อัปเกรดต่อไปชื่อว่า Hand to Hand Training อัปเกรดต่อไปใช้ราคา เจ็ดร้อย บาท แต่จะอัพ Brawler ให้เป็นวงเจ็ดอันนี้ วงเจ็ด cooldown หนึ่งวิ damage สิบห้านะครับ อัปเกรดต่อไปก็จะแย่หน่อยนะ Enchanted Gauntlet นะครับ อัปเกรดต่อไปชื่อ Enchanted Gauntlet ราคาพันห้าแต่แย่ตรงที่ว่า ลด damage ต่อย อืม ไม่ทันนะ ไม่ทัน ไม่เป็นไรเราจะวาง Brawler อีกตัวหนึ่งนะครับ เฮ้อัปเกรดต่อไปมันจะใช้ราคาพันห้าซึ่งถือว่าแย่มาก แล้วเดี๋ยวเลเวลสี่มันจะโชว์ว่า skill มันเท่มากเลเวลสี่นะ อัปเกรดต่อไปมี Hidden Detection cooldown หนึ่งไปถึง ศูนย์จุดห้า วิ damage สิบห้า กลายเป็น สิบ มันแย่ตรงนี้แหละครับ damage มี Brawler แค่นี้นะ แบบห้าตัวชนะบอส ชนะบอสในโหมด Easy แบบโซโล่เดี่ยวได้เลยอะโอ้โคตร โอ พี แต่ผมไม่แน่ใจว่าโมเทนมันทำได้ไหม แต่ผมจะลองไปดู ผมจะลองทำดูใน พี วี พี นะครับ อ๋อใช่แล้วผมก็ได้ ยู จี ซี มานะที่เป็น เอ่อ เอ่อมาซูก้านะ ซึ่งผมชอบมากเลยเอามาติดหลังเลย เท่มาก ผมชอบ ผมชอบกระดาบนี่นะ ขั้นต่อไป ซึ่งถือว่าแย่จริงๆนะครับ โอเค มาละ Unlock Attack Combo อ๋อนี่นะ ผมลืมไปว่ามันเขียนด้านล่างด้วย Unlock Attack Combo Attack Combo ก็คือ ท่านผู้ชมเคยเห็นแบบเกมอื่นไหมที่มันตีหนึ่งสองสามแล้วมันจะหนึ่งสองสามคืออย่างเช่น damage แรก อัปเกรดเลยใกล้แล้วครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม Final Hit ฟังเสียง Brawler ดีๆนะครับ เห็นไหมหนึ่งสองสามนี่นี่ครับคือเสียง Brawler ก็คือตีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองพอตีครั้งที่สามอะ damage final ฟังนะฟังนะ เห็นไหมไอไอตอนครั้งที่สามนะครับ damage มันจะกลายเป็นหกสิบนะ ซึ่งแรงขึ้นนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนนี้ตีสามครั้งอ่ะ ไอครั้งสุดท้ายอ่ะมัน damage เท่าไหร่ แต่พอเราอัปเกรดขั้นสี่พันแล้วอะ damage damage ตีครั้งสุดท้ายอ่ะไอหนึ่งสองสามไอดามไอตีครั้งที่สามอ่ะจะ damage เป็นหกสิบนะครับ แต่ไอตีครั้งมันจะตีหนึ่งสองสามใช่ไหมไอครั้งนี้หนึ่งกับสองอ่ะ damage มันจะสามสิบแต่ครั้งที่สาม damage จะหกสิบ Final Hit นะครับเนี่ยแหละ นี่ไงเสียงนะ ขั้นสี่พันมาแล้วครับ damage สามสิบ Final Hit หกสิบ ต่อไปชื่อว่า Prototype Flame นะครับ อัพห้าพันนะ แต่เมื่อกี้สี่พันนะ นี่นะเสียง วงก็กว้างอยู่นะท่านผู้ชม จะอัพตัวนี้ให้ max เลย แล้วก็จะจบคลิปนะ เพราะผมต้องมีการบ้านที่ต้องทำอีกเลย คลิปนี้เร่งรีบหน่อยนะท่านผู้ชม มันจะตีสามครั้ง ทุกรอบนะ ตีแค่สามครั้งนะท่านผู้ชม เห็นไหม เมื่อกี้เลือดบอสมันห้าสิบอะพอหนึ่งสองสามแล้ว damage กลายเป็นหกสิบเลยอะอย่างแรง Prototype Flame นะครับ อ่า มาแล้ว ไอ้พวกนี้ วาย ตายครับ หมดครับ หมดครับ หนึ่งสองสาม หมดครับ โอเค อัปเกรดขั้นห้าพัน อัปเกรดขั้นห้าพัน เราจะเห็นอันนี้นะ ซึ่งผมยังไม่โชว์ว่าอะไร ผมจะยังไม่โชว์ เพราะว่ามัน โอ พี เกินไป อัปเกรดต่อไป Faster Hydraulic นะครับ ชื่ออัปเกรดของของมันนะ ตอนนี้ เอ้ย เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูอัปเกรดเลย อ๋อ แล้วก็ยังมี knockback ด้วยนะ สำหรับขั้นเลเวลสี่มี knockback นะครับ Reposition Reposition Damage ก็คือ knockback นะ knockback damage สองร้อยนะครับ อัพขั้นสุดท้าย แต่เมื่อกี้มัน knockback damage เท่าไหร่มันก็ไม่แน่ใจ เห็นไหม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  knockback knockback มันก็มี stun ด้วยนะครับ มาแล้วไอ้ตัวนี้ นี่เห็นไหม knockback damage นะครับ อย่าง โอ พี แล้วก็เมื่อกี้ ตอนนี้วงแปด cooldown ศูนย์จุดห้า damage สามสิบนะ ปึ๊บ มาอีกตัวหนึ่งตรงนี้ มาอีกสองตัวแล้วค่อยอัพ max ตัวแรกของเรานะครับ คือผมจะโชว์ทั้งเกมเลย ว่าเอาว่างั้นนะครับ แล้วก็ consumable ผมก็เอ่อหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ไง เห็นไหม knockback นะครับ knockback knockback เสียงคือ epic มาก อัปเกรด อัปเกรด บอลเลอร์นะครับ โอ พี มาก พันห้า gem นะ พันห้า gem นะท่านผู้ชม อ๋อ นี่ไง เมื่อกี้ก่อนจะอัปเกรดเป็นเลเวลสี่นะ อัปเกรดขั้นเลเวลสามอ่ะ ใช้ราคา ห้าพัน ใช่ไหมครับ จากวงเจ็ด จากวงเจ็ดนะครับ กลายเป็นวงแปด จาก Final Hit ก็คือไอตีหนึ่งสองสามอ่ะ ไอตีครั้งที่สามจาก damage หกสิบ กลายเป็นแปดสิบห้าครับ ซึ่งแรงขึ้นกว่าเดิมนะ เยอะเลยนะซ้ำ Necromancer กำลังโดนถล่มทลายเลยนะ เรียบร้อย Necromancer ไม่เหลือครับ โอ พี มากกับ Bowler ไม่แน่ใจว่าโซโล่ Molten ได้หรือเปล่า ถ้ามันโซโล่ Molten ชนะกับ Commander นะ ผมจะพูดเลยว่านี่คือสอง combo ที่ โอ พี มาก เฮ้ย ดูดูว่ามันสามารถ เอ่อ knock back slow boss ได้ไหม ไม่ได้ครับ แต่ดู damage สิครับท่านผู้ชม ดูดิ โคตรแรงอ่ะ เรียบร้อย ลงนรกเรียบร้อยเลย โอ พี เกิน อ่า มาแล้ว fast boss นะครับ ล่อง fast boss แบบล่องหนนะ ผมจะรออัพ สี่หมื่นเลยดีไหมท่านผู้ชม หมื่นสี่เลยดีไหมก็จะเอสองตัวนี้กัน เอ๊ะเลือด ยี่สิบห้า โค เลือดยี่สิบห้าแล้วไม่ตายท่านผู้ชม เอเปกมาก แล้วดูตัวดิ อย่างเท่อะ เนี่ยเลเวลสี่อะ จากถุงมือสีทอง เอ้ยดิ จากแบบมือเหล็กสี เอ่อเทากลายเป็นสีเนื้อแล้วนะครับ สีเนื้อคนนะ แล้วก็แบบ มี แจ็คเก็ตคาดอยู่ด้านหลังด้วยนะ เนี่ยแจ็คเก็ตคาดอยู่ด้านหลังนะครับ ผมก็ไม่เปลี่ยนไปอะไรมาก แต่ด้านหลังเปลี่ยนไปไหม ก็ไม่เปลี่ยนครับ แจ็คเก็ตก็ไม่ ไม่ใช่ดิ เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ อ๋อ นี่ไงที่เปลี่ยน เสื้อด้านในครับ มีเสื้อด้านในทับบันคอนะครับ แล้วก็มีสายคาด belt อยู่ อ๋อ จริงๆมันคือเสื้อกันหนาวนั่นแหละ ตี โคตรเท่อะ นี่ไง นี่ไง เมื่อกี้น้องแบงค์นะ เห็นไหม เห็นไหม wave นี้มีแต่ตัวกากๆทั้งนั้นเลย ไม่แน่ใจแล้วว่าบอสมา wave ยี่สิบห้าเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิด เอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว มาแล้ว ตัวอะไรอะ โอ้โห ครั้งนี้ตัวนี้มา โดน knockback โดน knockback เรียบร้อย ไอ้ Necromancer ก็จะโดน knockback ด้วยครับ นี่ knockback ไปแล้วท่านผู้ชม อีกรอบหนึ่งนี่อ่าบอสบอสบอสโดน บอสโดน นี่ครับบอสโดน ไม่ต้องไปไหน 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 อันนี้คือ พี่จะเอาอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่ skip ดีกว่า ผมชมดูตัวดิ โคตรเท่อะ ถุงมือแบบเปลี่ยนไปมากเลยนะครับ ตอนนี้ cooldown ศูนย์จุดสอง แล้ว อย่างเท่บอลเลอร์ ชอบชอบแล้วก็มีแบบขายื่นออกมาด้วยนะครับ ตีเร็วขึ้นมากอะ มีกระเป๋าอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ แล้วดูขาดิ เหมือนกับมีแบบขาเหล็กเพิ่มเข้ามาด้วยนะท่านผู้ชม เมื่อกี้ Final Hit มันเท่าไหร่นะ อ่านี่ไง Final Hit ตี ตีครั้งที่สาม damage หนึ่งร้อย damage จากสามร้อยสามสิบเป็นห้าสิบนะครับ แล้วก็ damage knockback สองร้อยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ คืออะไรอะ Responsible damage คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ท่านผู้ชมโชว์โชว์อะไรให้ดูนะ ตัวนี้นะ กด skill เอ๊ะลงตรงไหนดี เอ๊ะลงตรงไหนดีนะ ตัวนี้กัน เห็นไหม คือถ้าเราลงถูกจังหวะ มันจะ stun ตัวด้วยนะครับ ซึ่งถือว่า โอ พี มากอะ แล้วมัน cooldown เอ่อสามห้าวิซึ่งผมทำไปก็ไม่รู้นะ มา บอลเลอร์จงสู้ บอลเลอร์จง เรียบร้อยไม่เหลือครับ ตัวนี้ให้แม็กก่อนดีกว่า จะได้แบบเป็น jumper ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเขาอย่างเขาอย่างครับ เออ ถ้ามันรอดไปด้านหลังมันก็ตายอยู่ดีครับเนี่ยตัวนี้จัดการหมดนะ โอ้โห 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 เบรกเกอร์ เบรกเกอร์ ไม่มีทางชนะ เบรกเกอร์ ไม่มีทางชนะครับตอนนี้ เบรกเกอร์ตัวหนึ่งรอดไปได้นะครับ โชว์ประสิทธิภาพหน่อยไหม ผมไม่อยากโชว์ประสิทธิภาพเท่าไหร่อ่ะ แต่มันกระโดดดึงไปไกลเกิน ตีเร็วปั๊บปั๊บปั๊บ ศูนย์จุดสองอ่ะ โชว์ประสิทธิภาพตัวเองหน่อยนะ บอลเลอร์น้อย จงลง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว slow boss ยังไม่มาครับ slow boss ยังไม่ถึง หนึ่ง สอง สาม จอห์นซีนะ ปัง นี่ stun slow boss เลยครับ อย่าง โอ พี ตัวนี้ ชอบมากท่านผู้ชมผมอะ โอ พี จัด ตีรัวๆครับ ตีรัวๆ knockback ครับ knockback โดน knockback มาเลย โดน knockback หมด โดน knockback หมด เดี๋ยวเราตัวนี้รอดไปได้ไง ไม่ให้รอด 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 อันนี้มาจากไหนมาจากไหนมาจากไหน มาจากไหน wave สุดท้ายแล้วท่านผู้ชม เพลงไม่มีเหรอ มาแล้วครับบอสสู้กับ Brawler สี่ตัว เฮ้ยกระทืบเท้า จอห์นซีนะทำ damage อยู่นะ เฮ้ยจอห์นซีนะตีมัน สู้มันลูกพ่อ สู้มัน ถึงวงแกจะสั้นก็ตามแต่แกต้องสู้ สู้มันลูกพ่อ สู้มันลูกพ่อสิบห้าวิโอ้โหครูดาวเก้าสิบแปดสิบเจ็ดเจ็ดโอ้โห spawn มาอย่างนี้ โอเคนะผู้ชม งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย